วันนี้เรามาดูคุณสมบัติเด่นของฟิล์มภายใน Arctic Interior นะครับ HYDROTEK Interior ตัวนี้ที่ไม่เหมือนใครนะครับ อย่างไรเดี๋ยวโชว์กันนะครับ อันนี้อุณหภูมิห้องนะครับ ไม่ได้มีความร้อนอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์ม Heat Activate Self Heal นะครับ ก็คือโดนความร้อนแล้ว Self Heal ได้ แต่ Arctic Interior นะครับ สังเกตไหมครับ รอยเริ่มหายไปแล้วนะครับ จะหมดแล้วนะครับ เป็นฟิล์มที่ว่าสามารถ self heal ได้ในอุณหภูมิห้องครับ เพราะเราทราบว่าภายในห้องโดยสารไม่เหมือนภายนอกรถที่ไม่ได้โดนแดดแรงๆร้อนๆนะครับ ดังนั้นรอยอาจจะหายไม่หมด ถ้าเราใช้ฟิล์มและภายนอกมาใช้ภายใน เราจึงออกแบบพิเศษมาเพื่อภายในโดยเฉพาะนะครับ อีกอย่างนะครับสัมผัสลื่นนะครับ ติดแล้วกลบรอยได้นะครับ เนี่ยไม่ติดนะครับ รอยพร้อยเลยนะครับ และก็มีฟิล์มถ้าเป็นคุณภาพต่ำไปอีกก็อาจจะไม่มี self healing เลยนะครับ ไม่แม้กระทั่ง heat activate นะครับ เดี๋ยวผมทดลอง heat activate ให้ดูนะครับ นี่ครับฟิล์มสำหรับภายนอกโดนความร้อนคืนรอยได้ ตัวนี้ฟิล์มที่ว่าไม่ self heal เลย หรือไม่ติดเลยนะครับ รอยเต็มนะฮะ แต่ Arctic Interior อุณหภูมิธรรมดา แป๊บๆ ก็หายใสได้สัมผัสลื่น ออกแบบมาเฉพาะสำหรับภายใน สวัสดีครับ